จะมาแนะนำวิธีลบคราบกาวนะครับ อันนี้เป็นคราบกาวที่ติดอยู่บนตัวรถนะครับ เราจะใช้ น้ำมันสนนะครับ น้ำมันสนทั่วไปครับ ซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้าง อันนี้ผมใส่ฟอกกี้ไว้นะครับ แล้วก็ฉีด ฉีดให้ทั่วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก แป๊บหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันสนมันซึมเข้าไป ที่เราฉีดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็มาทำการขูด นี่ครับ อันนี้เป็นคราบกาว มันก็จะออกง่าย ขูดเนี่ย อันนี้ อันนี้ผมใช้ที่รีดสติกเกอร์ขูดนะครับ ก็รถ ไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับ แล้วก็น้ำมันสนก็ไม่ทำร้ายสีรถนะครับ ตรงนี้ แน่นไปนิดนึง เราก็ฉีดเพิ่ม หรือถ้าใครไม่มีที่รีดนะครับ ใช้เล็บก็ได้นะ ให้ดู ออกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคราบกาวทั้งหมด โอเคครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ